คุณมีศูนย์โง่ไว้
สวัสดีครับโตโยต้านครพิงค์นะครับ ผมแม็กซ์นะครับ ผมหัวหน้าฝ่ายขายโครงการนะครับผม วันนี้มาสัมภาษณ์คุณหนุ่มนะครับลูกค้าหนุ่มรูปหล่อเรานะครับ
สวัสดีครับ
ตัวนี้เป็นรีโวนะครับ 2.8 นะครับ ตัวนี้พร้อมคอกความช่วงล่างเลยบรรทุก 5 ตันนะครับ ตัวนี้ หลายคนอาจจะไม่เชื่อแคมเปญนี้ก็เลยถามกับลูกค้าเองเลยนะครับ ถามจากปากคุณหนุ่มเองเลย คุณหนุ่มครับ
ครับ
รถคันนี้ใช้เงินออกเท่าไหร่ครับผม
ใช้เงินออก800 บาทครับ
800 บาทจริงๆเลยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
ลูกค้าจอง 1,000 นะครับ วันรับรถทอนให้ 200 ด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
ใครสนใจแคมเปญนี้รู้จักคุณหนุ่มก็ติดต่อทางคุณหนุ่มได้เลย หรือว่า
ได้ครับติดต่อได้
ถ้า อยากติดต่อทางถ้ารู้จักเราช่องทางที่รู้จักเราก็ติดต่อทางเราได้เลยนะครับผม
ครับผม
อันนี้ 800 จริงๆครับรับประกันครับผม
ครับผมจริงรับประกันเลย
800 บาทนี้ได้ชุดแต่งได้ทั้งคอกและช่วงล่างเลยเหรอครับ
ได้หมดเลยครับ ทั้งชุดเลยพร้อมวิ่งเลยครับ
คือออกมาเป็น สภาพนี้เลยพร้อมใช้งาน
สภาพ
พร้อมรับงานเลย
เลย
พร้อมรับงานพร้อมวิ่งหาตังค์เลยครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับขอบคุณคุณหนุ่มมากๆครับผมไม่ได้รับไปอีกครับผม
ครับผม ครับขอบคุณครับ ครับผม